ไขข้อสงสัย Copayment คืออะไร เรามา get กันครับ กับเลขาธิการคปภ.นายชูฉัตรประมูลผล ทำไมต้องมี Copayment ครับ
สถานการณ์ปัจจุบันนะครับเราพบว่าค่าสินไหมทดแทนจากการประกันสุขภาพเนี่ยมันโตขึ้นทุกปี การโตขึ้นของค่าสินไหมทดแทนมันโตได้จากหลายกรณีนะครับอาทิเช่นนะครับดัชนีเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาลทางการแพทย์สูงขึ้น การรักษาพยาบาลทางการแพทย์ที่มีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น จะมีค่ารักษาพยาบาลที่แพงมากยิ่งขึ้นทำให้สินไหมมันโตขึ้นทุกวัน ประชาชนที่อยากจะเข้าสู่การประกันสุขภาพ อาจจะเข้าไม่ถึงการประกันสุขภาพงั้นเราพบว่าวิธีการไหนล่ะที่ทำให้หยุดการโตเบี้ยประกันการโตของสินไหมที่ดีที่สุดเพื่อประชาชนสามารถเข้าถึงยังคงเข้าถึงการประกันสุขภาพได้ ที่เรามองในวันนี้คือการกำหนด Copayment คือการมีส่วนร่วมจ่าย
แล้วมีรูปแบบหรือข้อกำหนด Copayment ยังไงบ้างครับ
กรณีที่หนึ่งนะครับเรากำหนดให้บริษัทประกันภัยกำหนด Copayment ไปตกลงกับลูกค้าตั้งแต่วันแรกเลยอาทิเช่นในทุกการเบิกจ่ายเราจะมี Copayment สิบเปอร์เซ็นต์ นะบริษัทประกันภัยต้องลดเบี้ยประกันภัยใกล้เคียงกัน
แล้วรูปแบบที่สองเป็นยังไงครับ
ประการที่สองนะครับเรียกว่าการกำหนด Copayment ตามโรค Simple Disease โรคไม่ร้ายแรงต้องเกิดสามกรณีเกิดขึ้นพร้อมกันกรณีที่หนึ่งก็คือว่าเป็นการเคลมโรค Simple Disease ซึ่งมีประมาณเก้ากลุ่มโรคนะครับอาทิเช่นปวดหัวตัวร้อนอันที่สองนะครับไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่ต้องไปเป็นผู้ป่วยในในโรงพยาบาลและแอดมิดนั้นในปีนั้นเกินสามครั้งด้วยโรคไม่ร้ายแรงประการที่สามค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นเกินสองเท่าของเบี้ยประกันภัยที่จ่ายไป
แล้วอีกกรณีคืออะไรครับ
ต้องเกิดสามเหตุการณ์พร้อมกันนะครับป่วยทั่วๆไปนะครับแล้วก็แอดมิดโรงพยาบาลมีสินไหมทดแทนสี่เท่าของเบี้ยประกันภัยที่จ่ายไปเพราะฉะนั้นในปีต่ออายุถัดมาเราอนุญาตให้บริษัทประกันภัยเก็บ Copayment ได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมต้องการเน้นย้ำคำนี้นะว่าไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วต้องจ่ายแบบนี้ตลอดไปเลยหรือเปล่า
ในปีต่ออายุถัดมาอีกปีล่ะอย่าลืมนะครับผมบอกต้องเกิดสามเหตุการณ์พร้อมกันนะครับเป็นโรคไม่ร้ายแรง Simple Disease นะครับแอดมิดโรงพยาบาลโดยไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์แต่เกิดแค่สองครั้งสินไหมอาจจะถึงประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามเท่าของเบี้ยไอ้อย่างนี้ไม่เข้าสามข้อนะครับต่ออายุถัดมานะครับทุกอย่างจะกลับเข้ามาสู่จุดเดิมคือศูนย์
แล้ว Copayment มีประโยชน์ยังไงครับ
สำนักงานคปภ.ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าการกำหนด Copayment ขึ้นมาคราวนี้นะครับไม่ได้กำหนดให้บริษัทประกันภัยได้ประโยชน์เราพยายามหาทางไม่ให้สินไหมมันโตขึ้นมากกว่านี้ถ้าทำให้สินไหมคงที่ได้หรือลดลงได้ประโยชน์จะเกิดขึ้นประชาชนทุกคนเราเชื่อว่าการกระทำครั้งนี้นะครับจะทำให้สินไหมระบบลดลงได้เบี้ยประกันภัยก็จะไม่โตขึ้นหรือลดลงได้เช่นกัน
แล้วแบบนี้ต้องรีบทำประกันภัยสุขภาพก่อนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไหมครับท่านเลขา
Copayment จะใช้กับใคร Simple Disease หรือไม่ก็โรคทั่วไปต้องมีเหตุการณ์อะไรบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราไม่น่าจะเข้ากรณีนี้นะครับจะรีบซื้อหรือไม่รีบซื้อเป็นเรื่องของประชาชนทั่วไป
ว้าว จบ เก็ต ครบถ้วนกับ Copayment ประโยชน์เต็มๆ ช่วยชะลอค่าเบี้ย ไม่ต้องจ่ายแพงเกินไปแบบนี้ พวกเราก็สามารถเข้าถึงประกันภัยสุขภาพกันได้ทุกคน ขอบคุณท่านเลขาธิการคปภ.เป็นอย่างสูงครับ